ใช่ใช่
สี่เกาะเนี่ยก็จะยกมาจากอนุสาวรีย์มาเป็นโมเดลตัวนี้จะเป็นที่ขายตั๋วชานชาลาที่หกนะครับ เกาะนะครับว่าเกาะไหนมีช่องจอดวันนี้นะครับพอลงเสร็จปุ๊บก็จะเดินเข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยรถออกนะครับ
ยังยัง ยี่สิบเก้าอย่างนั้นแหละ
ไม่มาทีอันนี้จบแล้วใช่ไหมเนี่ย เริ่มออกเริ่มออกแล้ววนมาอีกไหม
เออสบาย